สวัสดีครับ ผมชื่อตั้มนะครับธีรยุทธชัยสารนะครับ จากเมื่อก่อนเป็นช่างภาพครับ ตอนนี้ก็ผันตัวคือทำสวนทุเรียนคือสวนใกล้บ้านจังหวัดเชียงราย ทุเรียนนางนอนครับ จากเท่าที่ได้ลองนะครับ 1535 อัลฟาปุ๋ยตัวใหม่จากดวงตะวันเพชรเนี่ยนะครับ แปลกใจอย่างแรกคือ 1 ละลายดีมาก ละลายแบบไม่มีตะกอนเลย ผมใช้กับโดรนเนาะเพราะเขาสูตรเนี้ยเอามาใช้กับนาข้าวก็ได้ที่สวนก็ได้ ยิ่งกว่านั้นก็คือ 1 มีฟูวิก แล้วก็มีไบโอสติมูแลนต์แล้วก็มีสารปรับน้ำด้วย 3-4 อย่างอยู่ในปุ๋ยตัวเดียว ผมก็เลยแบบเฮ้ย เอามาลองดูซิ จะอย่างแบบดีอย่างที่โฆษณาไว้ไหม หลังจากช่วงทำใบแล้วอะผมรู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ย ใบก็ดีนะเงาเลย เข้ม ไม่มีปัญหาเรื่องแบบอุดตัน หรือมอเตอร์พังอะไรอย่างเงี้ยครับ เมื่อก่อนอะมีปัญหาตรงที่ว่าปุ๋ยมันละลายไม่หมด หรือว่าบางทีมันไปเจอกับอีกตัวนึงเป็นตกตะกอนแล้วมันไปเบียดพวกมอเตอร์ทำให้มอเตอร์อะพัง ผมเปลี่ยนไป2ตัว3ตัว แต่ปีนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย การละลายดีไม่จับตัวเป็นตะกอนเงี้ย ผมว่ายกให้เป็นแบบเป็นปุ๋ยนวัตกรรมจริงๆอ่ะตัวเนี้ยใครที่แบบว่ายังลังเลอ่ะผมว่าเฮ้ยลองดูไม่เสียหายเลย คุณจะได้เนี่ยปรับน้ำเวลาคุณผสมกับยาฆ่าแมลงบางตัวที่แบบเอ้ยพ่นไปแล้วอ่ะพวกเพลี้ยไฟลายแดงไม่ตายเลย อาจจะเป็นที่น้ำก็ได้เราใส่ปุ๋ยเข้าไป ปรับน้ำให้เรียบร้อยแล้วแค่แอดยาลงไปเลย เสริมประสิทธิภาพกันเต็มที่เลยทีนี้แบบว่าผมว่ามันจะทำให้เราประหยัดด้วยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อสารปรับน้ำแล้วอ่ะเราใส่ตัวนี้ปุ๊บทำงานได้เลยอะไรเงี้ยใช้ตัวนี้เข้าไปผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันจบที่ตัวเดียวได้เลยผมว่าตัวเนี้ยดีเลย เพราะว่าคุณจะสามารถผสมพวกยาฆ่าแมลง ยานู่นยานี่ได้หลายตัว เพราะเขาปรับสภาพน้ำให้ในตัวแล้วก็เสริมประสิทธิภาพไปในตัวด้วย ผมว่าตัวเนี้ยดี แล้วผมมาใช้ที่สวนเนี่ยใบที่สวนผมดี พอใบดีแล้วเนี่ยที่เหลือสบาย ทุเรียนอะทุเรียนนี่คือต้องอิงมาจากใบเลยหนึ่งสะสมมาจากสมอาหารมาจากใบเนาะแล้วก็ส่งไปที่ลูกอย่างเงี้ยถ้ายิ่งใบเราดีเท่าไหร่ ผมว่าโอกาสที่เราประสบความสำเร็จจากการเก็บผลผลิตในท้ายฤดูกาลเนี่ยจะมีมากครับ